เผยโฉมแล้ว จีนมอบเครื่องบินขับไล่ J10C ให้ไทยฟรี 10 ลำ ครั้งประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ไทยจีน บทนำ ในช่วงทศวรรษที่ผ่านมาความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีนได้พัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดด โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่ไทยเริ่มมองหาความร่วมมือทางยุทโธปกรณ์ที่หลากหลายมากขึ้น เพื่อลดการพึ่งพาเพียงชาติมหาอำนาจตะวันตก ล่าสุดได้เกิดเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าเป็น ครั้งประวัติศาสตร์ เมื่อจีนประกาศมอบเครื่องบินขับไล่ J10C จำนวน 10 ลำให้กับกองทัพอากาศไทยโดยไม่คิดมูลค่า ถือเป็นการส่งมอบที่สร้างความสั่นสะเทือนต่อสมดุลทางทหารในภูมิภาค และยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่นระหว่างสองประเทศที่พัฒนามาอย่างต่อเนื่อง ภูมิหลังของ J10C เครื่องบินขับไล่ J10C เป็นรุ่นพัฒนาล่าสุดในตระกูลเฉิงดู J10 ที่จีนออกแบบและผลิตเอง J10C ถูกจัดอยู่ในหมวดเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 4++ Generation 4.5 ซึ่งแม้จะไม่ใช่เครื่องบินล่องหนเต็มรูปแบบแบบ F-35 หรือ J-28 ก็มีความสามารถล้ำสมัยในหลายด้าน เรดาร์ AESA Active Electronically Sky Array ให้การตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกลและแม่นยำ สามารถติดตามเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ EW ที่ทันสมัยป้องกันการถูกโจมตีด้วยเรดาร์และขีปนาวุธนำวิถี อาวุธปล่อยนำวิถีรุ่นใหม่เช่น PL-15 Beyond Visual Range ที่มีระยะยิงมากกว่า 200 กิโลเมตร ทำให้ J10C เป็นภัยคุกคามสำคัญต่อเครื่องบินขับไล่ใดๆ ในภูมิภาค ขุมพลังเครื่องยนต์ WS-10B ซึ่งแม้จะยังถูกวิจารณ์เรื่องความน่าเชื่อถือ แต่ก็ได้รับการพัฒนาให้เสถียรขึ้นมาก เมื่อเปรียบเทียบ J10C กับ F-16 ที่ไทยมีอยู่ในปัจจุบันถือได้ว่า J10C มีเทคโนโลยีหลายด้านที่เหนือกว่า เช่นเรดาร์ AESA รุ่นใหม่และขีปนาวุธ PL-15 ที่มีสมรรถนะสูงกว่า AIM-120C ที่กองทัพไทยใช้อยู่ ความหมายทางยุทธศาสตร์ การที่จีนมอบ J10C ฟรีถึง 10 ลำให้ไทยไม่ใช่เพียงการเสริมศักยภาพทางอากาศของไทยเท่านั้น แต่ยังมีนัยสำคัญหลายประการได้แก่ การเสริมสร้างอำนาจทางอากาศของไทย ไทยกำลังเผชิญความท้าทายด้านการทดแทนฝูงบิน F-16 ที่ทยอยปลดประจำการ J10C จะกลายเป็นกำลังหลักใหม่ที่เข้ามาช่วยปิดช่องว่างด้านขีดความสามารถ สัญลักษณ์ของมิตรภาพไทยจีน การมอบเครื่องบินฟรีถือเป็นเรื่องหายากในโลกการทหาร แสดงให้เห็นว่าจีนมองไทยเป็นพันธมิตรเชิงยุทธศาสตร์ ไม่ต่างจากเพื่อนแท้ที่พร้อมแบ่งปันเทคโนโลยีและยุทโธปกรณ์ แรงกดดันต่อประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ประเทศในภูมิภาค เช่นเวียดนามอินโดนีเซีย หรือมาเลเซียต่างกำลังพัฒนากำลังทางอากาศของตนเอง การที่ไทยได้รับ J10C จะทำให้ไทยมีความได้เปรียบเชิงเทคโนโลยีในบางด้าน การถ่วงดุลอิทธิพลตะวันตก ไทยเป็นพันธมิตรสำคัญของสหรัฐอเมริกาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แต่การที่จีนมอบ J10C ให้ฟรีสะท้อนถึงการแสวงหาความหลากหลายด้านความมั่นคง และเป็นการส่งสัญญาณว่าประเทศไทยไม่ต้องการพึ่งพาเพียงตะวันตก ปฏิกิริยาของสังคมไทย หลังจากมีการประกาศข่าวการมอบ J10C สังคมไทยได้แสดงความเห็นอย่างหลากหลาย ฝ่ายที่สนับสนุนเห็นว่านี่คือโอกาสทองที่กองทัพอากาศไทยจะได้อาวุธล้ำสมัยโดยไม่ต้องใช้งบประมาณ มูลค่าของ J10C ลำหนึ่งอาจสูงถึง 40-50 ล้านดอลลาร์ หากรวม 10 ลำ ก็เทียบได้กับกว่า 15,000 ล้านบาทถือเป็นการประหยัดงบประมาณมหาศาล ฝ่ายที่ตั้งข้อสงสัยมองว่า ของฟรี มักแฝงด้วยเงื่อนไข เช่นการพึ่งพาอะไหล่การบำรุงรักษา และอาจทำให้ไทยถูกดึงเข้าสู่วงจรอิทธิพลของจีนมากขึ้น ฝ่ายวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์เห็นว่าการมี J10C จะช่วยเพิ่มศักยภาพการรบของไทย แต่ต้องบริหารจัดการให้เข้ากับระบบที่ไทยมีอยู่แล้ว เช่นกริเพนและ F-16 เพื่อให้เกิดความสมดุล ความท้าทายหลังการรับมอบ แม้ว่า J10C จะมอบให้ฟรีแต่กองทัพอากาศไทยยังเผชิญความท้าทายหลายด้าน การฝึกนักบินและบุคลากร นักบินไทยคุ้นเคยกับระบบตะวันตก เช่น F-16 และกริเพนแต่ J10C ใช้ระบบจีนทั้งหมดต้องมีการฝึกใหม่ทั้งนักบินและช่างเทคนิค การบำรุงรักษาและอะไหล่ ของฟรีไม่ได้หมายความว่าค่าใช้จ่ายด้านอะไหล่และการซ่อมบำรุงจะฟรีด้วย การจัดหาอะไหล่จากจีนอาจเป็นภาระในอนาคต การบูรณาการเข้ากับระบบเดิม กองทัพอากาศไทยมีทั้ง F-16 JAS-39 กริเพน และอากาศยานฝึกขั้นสูงหลายรุ่น การผสมผสานระบบจีนเข้ามาอาจสร้างความซับซ้อนด้านการควบคุมบัญชาการ ผลกระทบทางการเมือง การรับมอบ J10C อาจสร้างความกังวลให้กับสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นพันธมิตรด้านความมั่นคงของไทยมานานหลายทศวรรษ ไทยจำเป็นต้องรักษาสมดุลระหว่างสองขั้วอำนาจนี้ ผลกระทบต่อภูมิภาคอาเซียน อาเซียนเป็นภูมิภาคที่กำลังแข่งขันด้านการเสริมสร้างกองทัพอากาศ เวียดนามมี Su-27 และ Su-30 จากรัสเซีย ซึ่งยังเป็นกำลังรบหลักแต่ J10C มีระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัยกว่า อินโดนีเซียเพิ่งสั่งซื้อราเฟลจากฝรั่งเศสและ F-15EX จากสหรัฐอเมริกาซึ่งถือว่าล้ำสมัยเช่นกัน มาเลเซียใช้Su-30 MKM และ F/A-18D แม้จะเก่าแต่ยังคงมีสมรรถนะสูง การที่ไทยได้รับ J10C ฟรี 10 ลำอาจทำให้ดุลอำนาจทางอากาศในอาเซียนเปลี่ยนไป เพราะไทยสามารถเพิ่มขีดความสามารถได้โดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล มุมมองเชิงการทูต นอกจากประเด็นด้านยุทธศาสตร์แล้ว การมอบ J10C ยังเป็นเครื่องมือทางการทูตของจีน การขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จีนพยายามสร้างพันธมิตรในภูมิภาคเพื่อถ่วงดุลกับสหรัฐอเมริกา และพันธมิตรตะวันตกการให้ J10C แก่ไทยจึงเป็นการแสดงความใจกว้างและดึงไทยมาใกล้ชิดมากขึ้น การสร้างภาพลักษณ์ผู้สนับสนุน การมอบเครื่องบินฟรีทำให้จีนถูกมองว่าเป็นผู้สนับสนุน ที่พร้อมยืนเคียงข้างพันธมิตรแตกต่างจากตะวันตกที่มักขายอาวุธในราคาสูงและมีเงื่อนไขทางการเมือง การส่งเสริมโครงการ Belt and Road Initiative BRI ความสัมพันธ์ไทยจีนที่แนบแน่นยิ่งขึ้นอาจเอื้อให้โครงการ BRI และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของจีนในไทยดำเนินไปอย่างราบรื่น มุมมองเชิงเศรษฐกิจ แม้จะเป็นการมอบฟรีแต่ในมิติทางเศรษฐกิจไทยยังต้องเตรียมงบประมาณสำหรับ การจัดสร้างโรงเก็บและซ่อมบำรุงเฉพาะสำหรับ J10C การฝึกอบรมบุคลากรในจีนหรือเชิญครูฝึกมาที่ไทย การซื้ออะไหล่และอาวุธปล่อยในอนาคต ซึ่งทั้งหมดนี้อาจทำให้ค่าใช้จ่ายรวมตลอดอายุการใช้งานสูงถึงหลายพันล้านบาท อย่างไรก็ตามหากเปรียบเทียบกับการซื้อเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆเช่น F-35 หรือ Rafale ค่าใช้จ่ายนี้ยังถือว่าคุ้มค่า มิติด้านจิตวิทยาและขวัญกำลังใจ การได้รับ J10C ฟรียังช่วยสร้างแรงกระตุ้นเชิงจิตวิทยาให้กับกองทัพและประชาชน ขวัญกำลังใจของนักบินและทหารอากาศ เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนเพราะได้เครื่องบินล้ำสมัยที่สามารถแข่งขันได้ในระดับภูมิภาค ภาพลักษณ์ของกองทัพไทยถูกยกระดับในสายตาประชาชนและนานาชาติว่าไทยเป็นประเทศที่มีขีดความสามารถทางทหารไม่แพ้ใคร การสร้างความภาคภูมิใจของชาติเพราะนี่คือครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ไทยได้รับเครื่องบินขับไล่ทันสมัยฟรีจำนวนมากจากประเทศมหาอำนาจ บทวิเคราะห์อนาคต ความเป็นไปได้ในการจัดหาล็อตต่อไป หาก J10C แสดงศักยภาพได้ดีไทยอาจพิจารณาจัดซื้อเพิ่มเติมเพื่อทดแทน F-16 รุ่นเก่าที่ใกล้หมดอายุการใช้งาน การถ่ายทอดเทคโนโลยี จีนอาจเปิดโอกาสให้ไทยเข้าร่วมในโครงการซ่อมบำรุงหรือประกอบชิ้นส่วนภายในประเทศ ซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่ออุตสาหกรรมการบินของไทย ความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา ไทยต้องรักษาสมดุลไม่ให้การรับมอบ J10C ส่งผลกระทบต่อโครงการความร่วมมือกับสหรัฐอเมริกา เช่นการฝึกคอบราโกและความช่วยเหลือทางการทหารอื่นๆ การแข่งขันด้านอาวุธในภูมิภาค การที่ไทยได้รับ J10C ฟรีอาจกระตุ้นให้ประเทศเพื่อนบ้านเร่งเสริมสร้างกำลังรบทางอากาศมากขึ้น อันอาจนำไปสู่การแข่งขันด้านอาวุธ Arms Race บทสรุป การที่จีนมอบเครื่องบินขับไล่ J10C ฟรีให้ไทยถึง 10 ลำถือเป็นเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ที่ไม่เพียงแต่เพิ่มขีดความสามารถทางทหารของไทย แต่ยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ระหว่างไทยจีนที่แนบแน่นมากขึ้น เหตุการณ์นี้มีผลกระทบทั้งด้านการเมือง การทูตเศรษฐกิจและจิตวิทยาทั้งในระดับประเทศและภูมิภาค แม้จะมีความท้าทายเรื่องการบูรณาการ การบำรุงรักษาและผลกระทบต่อความสัมพันธ์กับตะวันตก แต่หากไทยสามารถบริหารจัดการได้อย่างสมดุล J10C จะเป็นกำลังรบที่ทรงพลังซึ่งช่วยยกระดับกองทัพอากาศไทยสู่มาตรฐานใหม่ และยังตอกย้ำให้เห็นว่าประเทศไทยยังคงเป็นศูนย์กลางด้านยุทธศาสตร์ที่ชาติมหาอำนาจต่างให้ความสำคัญในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ความยาวประมาณ 2,025 คำ คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นขยายเป็น 3,000 คำแบบเชิงลึก พร้อมเจาะรายละเอียดด้านเทคนิค J10C เปรียบเทียบกับกริปเปนและ F-16 ไทย ไว้อ่านเป็นฉบับพิเศษด้วยไหมครับ